ไม่ดูดซึม
อ่า
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเมือกไงลำไส้มันเหมือนท่อน้ำอ่ะแต่
อ่า
อืม
อ่า
โปรเข้าไปทำงานในเรื่องของย่อยต่างๆก็คือ
โอ
ค่ะ
อ่า
จุลินทรีย์นั่นแหละ
้
อ่าที่เราเหมือนเราแบบ
อ่า
อ่าจริงนะ
มันก็คือ
ใช่
บางที
จุลินทรีย์แบบหนึ่งแล้ว
อืม
แล้วก็
มันชื่อว่าโปรไงมันต้องทำงานแบบผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ
แบบโปรเลย
อ่
แบบ
ก็คือ
าใช่
โปรเลย
ถ้าลำไส้ดีก็นอนหลับดี
อ่
ใช่
อ่
นอนหลับดีส
า
า
ถูกต้อง
มองก็ดี
ถูกต้อง
ถูกอ่ะมัน
เห็นไหม
เพราะว่าลำไส้เนี่ยเป็นเหมือน
สัมพันธ์กันไปหมด
เฮ้ยโปรอันนี้โปรอันนี้โปร
สมองที่สองของร่างกาย
โอ้นี่รู้ลึกรู้จริงรู้ลึกรู้จริง
อันนี้โปรอันนี้โปร อันนี้โปรอันนี้ตาเราตาเรา
อ่ะเพื่อนหนูมีสมองไหม
มึงต่อ
อันนั้นเราไงเราไงเราไง
อ่ะ อ่ะ
อันนี้โปรนะอันนี้โปร
กินแล้ว
เออ
กินแล้วจ้าอร่อย
อันเนี้ยอันเนี้ยปลอมอันนี้ปลอม
เออ
อ่ะมึงฟังนะยกตัวอย่างเลย
เออ
อืม
สมมติว่าเราสมองดีมากเป็นคนที่กลืนดีแบบว่าเรียนเกรด
อืม
เออ
สี่ทุกวิชาแต่มึงแบบลำไส้ไม่ดีปวดท้องเข้าห้องน้ำนอนไม่หลับกลางคืนมึงว่าสมองเราทำงานดีปะ
อืม
กูไม่เคยมีสมอง
เออ
เออจบอ่ะกูว่าจะพูดกับ
กูเลยไม่รู้
โอ้โห
คนไม่มีสมอง
โอ้โห
กูไม่กูไม่มีสมองกูเลยไม่รู้
คือต่อให้คุณสมองดีแต่ลำไส้ไม่ดีมันก็ส่ง
อ่
เออ
ผลแต่ถ้าวันนี้
า
อืม
คุณสมองดีอยู่แล้วและลำไส้คุณดีมันก็
อ่
เออ
จะทำให้ทุกอย่างในร่างกายคุณดีทั้งหมด
า
โอ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลำไส้ดีอ่ะมันมันไม่ใช่แค่เรื่องของท้องไส้มันเป็นเรื่องของการนอนหลับด้วยมันเป็นเรื่องของการส่งผลให้กับสภาพร่างกายที่พร้อมต่อการทำงานพร้อม
้ เออ อืม
โอ้นี่รู้จริง
ต่อ เรื่องอารมณ์อารมณ์
อืม อ่
อืม
เอ
ต่างๆเอ
า
หนึ่ง
อ
อ
กล่องมีกี่ซองครับคุณจิ๊บเมื่อกี้เขาถาม
เจ็ด
เจ็ดซอง
เจ็ด
สอง
ใช่แล้ว
ซองต้องกินทุกวันไหมครับ
ก็จริงๆถ้าหากว่าตัวนี้มันไม่มียาระบายเนาะไม่ทำให้
อืม
อืม
ติดไม่ปวดบิดไม่ถ่ายกระปิดกระปอยคือกินปุ๊บตอนเช้าจะรู้สึกเลยว่ารวดเดียวจบ
อืม
อืม
สุดฟินโล่งอันนี้คือสโลแกนของเขาเลย
อ่า
โอ้โ
ใช
แล้วก็อยากจะ
ห
ไม่
่
เล่าว่าจุดกำเนิดคือเมื่อ
ปวดบิด
แปดเก้า ปีก่อนอะที่ทำไมจิ๊บถึงทำตัวนี้เพราะเมื่อก่อนจิ๊บกินมะขามแขก
ค่ะ
อ่
อืม
น้องเจนนี่รู้จักไหม
า
เคยได้ยิน
พี่จิ๊บอะแต่ก่อน
โอ้ย
ค่ะ
หน้าหน้าคุณจิ๊บไม่ใช่แบบนี้นะ
เออเมื่อก่อนไม่ใช่ร่างนี้นะนี่พี่สี่สิบเอ็ด
อุ้ย
เออเป็นไง
สี่สิบ
มึง
อ่า
เอ็ด
เป็นไง
เนี่ยมึงมึงมึงต้องอุ้ยใหม่
อันนี้ปลอมแล้วอันนี้ปลอมแล้ว
เออไม่การที่บอกว่าพ่อดูสิ
เออ ซึ่งเมื่อก่อนเมื่อก่อน
ใครจะเชื่อ
ดูดีมากค่ะดูดีมาก
ดูดีมาก
ค่ะแต่เมื่อก่อนคือพี่ยังไม่ใช่ร่างนี้เมื่อก่อนพี่กินอ่ะมะขามแขกสิบเม็ด
ค่ะ ครับ
โอ้โห
ค่ะ
เออแล้วคือถ้าไม่กินคือไม่เข้าห้องน้ำนะพี่อยู่ได้สูงสุดตอนนั้นพี่อยู่แบบอาทิตย์หนึ่งอ่ะไม่ต้องเข้าห้องน้ำ
เออ หมายถึงว่า ถ้าไม่ถ่าย
โอ้โห
ถ้าไม่กินยาคือไม่เข้าเออ
นี่คือมันจะมีของ ของเสียหมักอยู่ในลำไส้มันก็ไม่ดีถูกไหม
เออ
ใช่แล้วจน
โอ้โห
ต่อครับ
กระทั่งแบบพี่ได้สูตรนี้จากที่อเมริกามาแล้ว
ใช
ค่ะ
คือแบบกินไปซองแรกคือน้ำตาไหลอ่ะคือ
่
อืม
ปวดท้องเข้าห้องน้ำอย่างที่ชีวิตนี้พี่ไม่เคยเป็นมาก่อนแล้วคือแบบเข้าแล้วแบบคือฟินอะคือแบบรอบ
สุด
อืม
เดียวจบคือสุดโล่งฟินคืออัน
จริงๆ อืม
ไม่การถ่ายแบบถ่ายดี
นี้เลย
อ่า
เนี่ยก็แบบว่ามันทำให้เรา happy
ใช่แล้วถ้าหากว่าลูกค้าใครที่ซื้อไปนะอยากจะบอกว่าแบบพอหลังจากกินไปซองแรกนะคะตอนเช้าอ่ะหันกลับไปดูผลงานตัวเอง
ค่ะ โอ้โห
โอ้โห
คือฟิน
หันกลับไป
คือแบบเข้า
ผล
เชื่อกูเลย
ห้องน้ำปุ๊บเอ
ชิงกังเซนอ่ะชิง
อ
มึงรู้ไหมว่าผลงานคืออะไรอะ
กังเซน ชิงกังเซน
กูถามแค่นี้
กู
ปลาช่อนก็ได้
ก็เวลาอื้อเสร็จแล้วมึง
อ๋
อ่
หันไปดูผลงาน
อ
า
เออต้องไปดูก่อนนะใครซื้อไปต้องดูก่อนนะ
ดูอะไร
อ่า
ผลงานตัวเอง
อะไรคือผลงาน
เจนนี่ก็แสดงว่ารู้ว่าเขาไม่รู้เรื่องใช่ป่ะ
เออ
หมายถึงอื้อไงอีบ้า
เออ
อ่
หมายถึง
เขาหมายถึ
า
เขาไม่รู้ใช่ไหมเออ
งว่าเราอื้อเสร็จอะน้องเขาไอ้นี่ค่ะผู้รักษามา
เออ อ๋อเหรอ จอจริงเหรอ
คือแบบว่าอื้อเสร็จได้ก้มไปดูผลงานหน่อยว่ามันน่ารักน่าชัง
อืม อ่า
อ่า
อ่าคือลูกไง
เออ
แล้วเขาเริ่มต้นเป็นอาการเป็นยังไง
จะอยากจะรีวิว เพราะว่าเอ้ย
เนี่ยนะแม่
คือมันจะมาเป็นแบบกล้วยหอมเป็นลำเหลืองฟูอย่างนี้
อ่า
เนี่ยเนี่ยเริ่มแล้วเป็นลำ
เลย feeling นี้
เอาไปแล้วนะ
อ่า
ของมึงเหลวเหรอ
แล้วเร็ว
เออถ้าใครถ้าใครยังไม่เคยแบบได้
โอ้
feeling อย่างนี้ต้องลองตัวนี้แล้วจะรู้ว่า
ค่ะ
อืม
แบบความสุดความฟินความโล่งเนี่ยเป็นยังไง
เอ
เขาบอกลดเหลือ
นะ
อ
เชื่อลดเหลือแปดร้อยกว่าอ๋อนี่นี่
ใช
ใช่ใช่เพราะปก่ติเราไม่เคยทำอ่าเราไม่เคย
นี่คูปอง ปกติ
เมื่อกี้มีลูกค้าบอกว่าเพิ่งซื้อ
ทำราคาแบบนี้
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ใช
โอ้ย
มา
่
ลูกค้าซื้อตอนนี้เท่ากับไปถัวเฉลี่ย
เนาะ
จริงๆนะก็คือก็คือซื้อตอนนี้
<laughs> ซื้อถั่วซื้อถั่วได้
ตุนไปเพิ่ม
จะได้รีบไปถัวเออ
ตุนเพิ่ม
อืมตุน
ตุนเพิ่ม
จะได้
เพิ่ม
เพราะว่ากินเจ็ด
สบายใจลูกค้า
อืม
หนึ่งกล่องก็มีเจ็ดซองกิน
แล้วปกติ
อืม
เจ็ดวันก็รู้ผลแล้ว
คือจริงๆอ่ะนอกจากที่เราขายเป็นแบรนด์นะคะเราเข้าแบบที่โรงพยาบาลด้วยนะคะ
ค่ะ โอ้โห
มีหลายที่
อืม
คุณหมอสั่ง
จ่ายของเราอ่าหมอสั่งซึ่งราคาก็ไม่ใช่ราคานี้นะคือแบบถ้าแบบไป
โอ้ ค่ะ
ราคาโรงพยาบาลอืม
ที่นู่นคือราคาแบบแพงกว่านี้หลายเท่าเราก็วันนี้เป็นวันดีเนาะอยากจะแบบเหมือนเปิดให้แบบ
ค่ะ
เอฟซี
ค่ะ
ของเจนนี่ได้ลองตัว
อืม
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของตัวโฮลิสต้าดูเพราะว่าสูตรนี้คือแบบอร่อยกินง่ายเนาะแล้วก็เห็นผลลัพธ์ที่มันชัดเจนเพราะว่ากิน
โอ้โห
อืม
ค่ะ
ไปวันนี้นับไปเลยแปดชั่วโมง
ก่อนกินค่ะดีสุดนี่ขอบคุณนะ
อ
อืมขอบคุณนะคะ
ครับคุ้มจริงแถมอีกกล่องแฮ่
อ่า
น่ารักจริงซื้อกินแถมกล่อง
อ่ากินตอนไหนเนาะลูกค้าถามเราจะแนะนำให้กินก่อนนอนสองชั่วโมง
อ่า
ค่ะ
คอนเซปต์กินง่ายๆเลยก็คือนี่นะคะชงกับน้ำเหมือนที่เหมือนที่
อ๋อขอบคุณมาก
อร่อยอร่อย
น้องเจนนี่ชง
อร่อย
ค่ะ
นะ
บุ๊กกินหมดแล้ว
ใช่
กินทันทีจนหมดแก้วแล้วดื่มน้ำเปล่าตามอีกหนึ่งแก้วง่ายๆแค่
ครับ
จ้ะ
นี้เองตอนเช้าเจอกัน
อืม เลิ
โอ
บางคน
อ่
ศ
ลูกค้าไป้กินอย่างเงี้ยอันตรายเขาบอกโฮลิสต้ากินแล้วอันตรายตาบอดเพราะกินอันนี้นะ
า
ทำไมอ่ะ
กินพร้อมช้อนเนี่ยกินเลยตาบอด
โอ้โห
โอ้ยตาบอดไม่น่าเล่นเลยพี่ขอโทษ
เออ <laughs>
ดีแล้วพี่หมดเวลาพอดีเลย
โอ้
เศร้าอ่ะพ่อโอ้โห
มีใครขำกับมุกพี่บวยไหมคะ
เศร้าอ่ะพ่อ
มา
อ่า
ต่อเถอะ
เออ
อ่า
พี่ไม่มีใครกินพร้อมช้อนหรอก มีแค่พี่แหละ
อ่า
นะคะอ่ะ
อ่านะคะแล้วก็จริงๆคืออยากจะบอกว่าถ้าใครเคยแบบอยากกินโปรไบโอติกกินมาหลายอย่างหลายตัวแล้วก็ยังรู้สึก
อืม ค่ะ
ครับ
ว่าแบบเฉยๆอ่าก็อยากให้เปิดใจลองตัวโฮลิสต้านี้ดูเนาะรับรองว่าแบบ
อยากให้ลอง เปิดใจ
ค่ะ
เห็นผลลัพธ์ชัดเจน
อืม
อ่
แน่นอนอ่
อ่ะมึงก็บอ
า
า
กสิ
อ่
บอกสิ
ก็แค่เรื่องหมดเวลา
า
หมด
นี
มึงทำไมไม่กล้าเอ
เวลาแล้วก็บอกแค่นี้เอง
่
ออ่ะมึงลองบอกสิ
เวลาไปแล้วสวัสดีครับ
อ่
แม่
แค่นั้นอ่ะ เอ
า
อ
เวลาหมดแล้วค่ะแม่จ๋า
เอออ่ะขออีกสิบออเดอร์
อ่าได้ค่ะ อ่านะ
ขอสิบออเดอร์ให้แม
สุดท้า
อ่าสิบออเดอร์
ขอบคุณ
ย
่
ครับฝากเปิดใจด้วยนะครับ
สุดท้ายนะคะ อ่าค่ะ
เออ
ก็อย่างนี้ถ้าหากว่าใครนะคะที่แบบอยากจะลองโปรไบโอติกดีๆสักตัวเนาะจิ๊บก็อยากจะแนะนำแนะนำให้เปิดใจตัวโฮลิสต้านะคะเพราะว่าเราเป็นโปรไบโอติกที่นำเข้าจากอเมริกาแล้วก็มีพรีไบโอติกด้วยรวมกันมากถึงเก้าชนิด
เออ จ้ะ
อืม
เขาจะช่วยดูแลในเรื่องของการปรับสมดุลลำไส้เนาะเขาช่วยปรับสมดุลลำไส้ฟื้นฟูระบบย่อยอาหารก็ท้องผูกถ่ายไม่สุดถ่ายทุกวันท้องเอ่อถ่ายทุกวันแต่รู้สึกเหมือนถ่ายไม่สุดท้องอืดง่ายกรดไหลย้อนก็เปิดใจลองตัวนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
อ่ะอีกห้าออเดอ
กด
อ่
สั่งออเดอร์ต
ร์
า
อนนี้แล้วไปศึกษาผลิตภัณฑ์ทีหลังได้เพราะว่าพี่ศึกษาก่อนจริงๆเพราะว่า
อืมอืมอืม
อ่า
มันดีเพราะว่าจะพูด
ก็พี่อธิบายเข้าใจหมดเลย
พอพูดเยอะแล้วเดี๋ยวมันก็อะไรเงี้ยแต่ไปศึกษา
อืม ใช่
อ่
จริงๆ
ถ้าเกี่ยวกับเรื่องโปร
า
เออ
ไบโอติกเนี่ยคือถ้าครั้งหนึ่งในชีวิตต้องเลือกกินอาหารเสริม
อ่
เออ
สิ่งแรกที่ทุกคนต้องกินคือโปรไบโอ
า โปรไบโอติ
โปรไบ
ติก
ก
โอติก
มันคือจุลินทรีย์ตัวดีที่
ใช่
ถูก
เป็นอาชีพอันนั้นคือ
ใช่
ใช่
โปรแต่อันเนี้ยปลอมไปแล้วครับสวัสดีครับ
เอ
<laughs> โอเคค่ะ
เฮ้ยขอบคุณนะ
ขอบคุณ
อ
ได้ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับเปิดใจนะจ๊ะขอบคุณนะจ๊ะ
ไปครับพ่อไป
กดเลยนะ
เออ่ะพี่บ๊วยเต้นพร้อมกล่องเต้นพร้อมกล่องโอ้ยโล่หล่นเลย
เราหล่นค่ะ
โอ้นี่โลนี่โลนี่โลเนี่ย ไป เฮ้ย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 
เฮ้ย
อ๋อ พอแล้วอย่าเอาโซฟาไปกู
เออให้แกสบายใจเถอะ อร่อยเนาะ
อร่อยกินได้
แต่ว่าต้องกินก่อนนอนเพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าห้องน้ำ
แต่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 
พอทราบอายุควานตา
เอ๋ยพี่มานั่งทำตา
ไอ้ยะเฮีย
น้องอายุ
ชอบเลนซูมมากเลยอ่ะ
อ่ะ
มันมันเห็นพวกเราชัดเลยอ่ะ
เออ
หนูขอสายชาร์จพี่หน่อยลูก
เอ๋ยขาวดังขาวดัง
เอา
เลิศ
ยิ้มยังหวานเสียด้วย
ครับผม
ยังมองตาแป๋ว
โอ้ใครจะเชื่อ
จะเสิร์ฟ
เหลืออายุมากแล้ว
จะ เอา
นักแจ๋วเสียจนหน้าติด แม่มะพร้าวเนื้อตันเอ๋ยมามันเอามา
นี่เราได้สี่แสนกว่าแล้ววันนี้
เออเลิศ
แม่แก้มสองจิต ห้าสิบดูสิ
เดี๋ยวเราจะอัปเดตกันทุกๆหนึ่งแบรนด์
เออ
แบตเต็มก้อนมากค่ะใช่เพราะว่าได้นอนไง
ค่ะ
โอ้โหบูมมึงดูดิมีแต่ภาษาเกาหลีอ่ะ
ญี่ปุ่น รู้ว่าเกาหลีหรือญี่ปุ่น
ช่วงนี้เราไม่ควรพูดถึงญี่ปุ่น
เออเกาหลี <laughs> โอเคเราอยู่ที่เกาหลี อ่ะ
อันยัง
안녕하세요. 함스다 바바스네. 예, 아버스네.